สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปาก็จะมาแชร์วิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบมณีพิษนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ตรงส่วนของความพิเศษของเขาก็จะเป็นตรงส่วนของเกสรตรงกลางในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆเลย ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้สองแบบ แบบแรกนะคะ จะเป็นของ ที ดับเบิลยู ขนาด สิบสอง มิล หรือว่าเบอร์สองก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นกากเพชรขาวในรูปแบบนี้ค่ะ และแบบต่อไปนะคะ แบบที่สองก็จะเป็นในส่วนของริบบิ้นตาละคังเบอร์สอง หรือว่าขนาด สิบสอง มิล เช่นเดียวกันก็จะเป็นลักษณะริบบิ้นฟางนะคะ ค่ะ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นชุดที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเส้นหลักมาตัดอยู่ที่ความยาว สิบเอ็ด นิ้ว จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ และต่อไปนะคะ ในส่วนของริบบิ้นชุดที่สอง จะเป็นริบบิ้นเส้นเสริม ริบบิ้นเส้นเสริมจะตัดความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้ว จำนวน สี่ เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเช่นเดียวกันเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะปาใช้สีริบบิ้นที่ตรงกันข้ามกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการพับค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นหลักทั้งสี่เส้นขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด ต่อไปนะคะ พับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ เก้า เซนติเมตรค่ะ แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน สาม เส้นเหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะ เราจะหั่นริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้น และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน จากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นของแต่ละมุมค่ะ เริ่มต้นการทำมุมที่หนึ่งจะเป็นมุมที่อยู่ด้านบนพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน สุดท้ายซ้ายพับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่งจากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลย ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ขวา สอดไปซ้าย ล่างสอดขึ้นบน สุดท้ายซ้ายสอดไปขวาค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลย จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งในการทำจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นบิดมาทางด้านหน้าปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของมุมที่เราได้โค้งมาตรงนี้ให้เพื่อนๆกดบีบให้เป็นรอยพับค่ะ โดยให้ขอบริบบิ้นด้านล่างตรงนี้นะคะ ขนานกับฐานเหรียญแบบนี้ แล้วก็กดบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นจับแนวเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงให้อยู่ระหว่างตรงมุมฐานในรูปแบบนี้ค่ะ จากนั้นมือซ้ายกดไว้และปลายเส้นนะคะ เพื่อนๆโค้งปลายเส้นไปฝั่งตรงข้างและพลิกหงายขึ้น แล้วก็สอดปลายเกล็ดเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน สอดจากด้านนอกเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะกลีบมุมสามเหลี่ยมในรูปแบบนี้นะคะ จบเส้นที่หนึ่งเริ่มเส้นที่สองหมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ การพับเหรียญในรูปแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องค่ะ เพราะว่ารายละเอียดไม่เยอะแล้วก็การทำมุมไม่ค่อยซับซ้อนค่ะ ในส่วนของเส้นที่สองนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วกดบีบให้แน่นเลยค่ะ ต่อไปค่ะ เริ่มเส้นที่สามก็หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน และริบบิ้นเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิมก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ จบเส้นที่สามเริ่มเส้นที่สี่หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และริบบิ้นเส้นที่สี่ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ และเมื่อเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมกับจัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงาม เมื่อได้ในรูปแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบในส่วนของริบบิ้นเส้นเสริมเข้าไปทีละมุมค่ะ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นเสริมมาหนึ่งเส้นก่อน จากนั้นนะคะ จับตรงส่วนของริบบิ้นเส้นหลักที่เป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งขวาตรงนี้ดึงหลบโค้งเข้าหาตัว จากนั้นสอดปลายริบบิ้นเส้นเสริมเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรงดันเข้าไปให้ลึกแต่ว่าไม่ให้ปลายเส้นโผล่มาในรูปแบบนี้นะคะ ให้ปลายเส้นอยู่ ให้ขนานกับฐานเหรียญพอดีค่ะ ไม่ให้ปลายโผล่ออกมานะคะ แบบนี้ จบเส้นที่หนึ่งต่อไปเส้นที่สองค่ะ หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อน เส้นแนวตรงฝั่งขวาก็ดึงหลบโค้งเข้าหาตัว จากนั้นก็สอดปลายเส้นที่สองเข้าไปได้เลย ทำแบบเดียวกันแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะครบทั้งสี่มุมเลยค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งสี่มุมแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบตรงกลางค่ะ ในรอบนี้นะคะ เราจะจับริบบิ้นเป็นเส้นคู่ในการทำ เริ่มต้นการทำคู่ที่หนึ่งจะเป็นคู่ที่อยู่ทางด้านซ้าย เพื่อนๆจับแนวเส้นโน้มไปทางด้านหน้าในรูปแบบนี้ ต่อไปคู่ที่สองด้านล่างนำมาทับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สามฝั่งขวา ทับคู่ที่สอง สุดท้ายคู่ที่สี่ด้านบน ทับคู่ที่สามจากนั้นนะคะ เมื่อแนวเส้นได้ในรูปแบบนี้แล้ว ให้เพื่อนๆใช้มือขวานะคะ บิดแนวเส้นไปทางด้านขวาครึ่งรอบแบบนี้ พร้อมกับมือซ้ายนะคะ กดริบบิ้นให้ลงตรงกลางฐาน มือขวาดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ และจากนั้นให้เพื่อนๆหมุนฐานเหรียญไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยปลายเส้นให้ชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ จากนั้นสังเกตได้ว่าริบบิ้นนะคะ แต่ละคู่จะมีริบบิ้นเส้นสั้นและเส้นยาวเริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งในรอบนี้ เราจะทำเส้นที่อยู่ด้านในสุดก็จะเป็นริบบิ้นเส้นสั้นเส้นนี้ค่ะ ให้เพื่อนๆจับแนวเส้นนะคะ ให้ปลายชี้ไปทางด้านขวาแบบนี้เลย แล้วก็จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น และสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรง ปลายเส้นโผล่ชี้เข้าหาตัวดึงให้กระชับ เราก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้ค่ะ จบเส้นที่หนึ่งในรอบนี้ ต่อไปเราจะหมุนย้อนกลับนะคะเป็นการหมุนไปทางด้านขวาหนึ่งครั้งแบบนี้ค่ะ จากนั้นสังเกตได้ว่าจะมีเส้นยาว ให้เพื่อนๆปล่อยริบบิ้นเส้นยาวทิ้งไว้ก่อน และเริ่มทำริบบิ้นเส้นสั้น จับปลายเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิม แล้วก็จับแนวเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรงเช่นเดิมค่ะ ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับ จบเส้นที่สอง ต่อไปเริ่มเส้นที่สามก็หมุนฐานไปทางด้านขวาหนึ่งครั้ง ปล่อยริบบิ้นเส้นยาวทิ้งไว้ ทำริบบิ้นเส้นสั้นเหมือนเดิมค่ะ ปลายเส้นก็สอดเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรงเช่นเดิม จากนั้นดึงให้กระชับ แบบนี้ค่ะ จบเส้นที่สามแล้วนะคะ ต่อไปเส้นที่สี่ หมุนฐานไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง ปล่อยริบบิ้นเส้นยาวออกมาค่ะ และทำริบบิ้นเส้นสั้นเหมือนเดิม ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับ เมื่อเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ ต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามอีกครั้งค่ะ เมื่อได้ในส่วนของมุมกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นต่อไป เส้นที่หนึ่งค่ะ ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย ให้เพื่อนๆจับปลายเส้นนะคะ วนมาทางด้านขวา แบบนี้ค่ะ จนกว่าจะถึงเส้นที่สี่ ก็จะได้ครึ่งรอบ ต่อไปนะคะ ดึงให้กระชับแค่พอประมาณไม่ต้องดึงแน่นจนเกินไป จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆหมุนฐานเหรียญ วนไปค่ะ จนครบรอบเลยค่ะ พร้อมกับมือขวาดึงให้กระชับ และเมื่อครบหนึ่งรอบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นสุดท้าย เริ่มต้นการทำค่ะ เส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุด ให้เพื่อนๆปล่อยออกมาเลยค่ะ จากนั้นจับปลายเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวานะคะ และจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรง ปลายเส้นก็จะโผล่เป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างโดยการชี้เข้าหาตัวแบบนี้ ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ จบเส้นที่หนึ่งเริ่มเส้นที่สอง ให้เพื่อนๆหมุนฐานไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้ง เส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดปล่อยออกมาเลยค่ะ แล้วก็จับปลายเส้นให้ชี้ไปทางด้านขวาเหมือนเดิม และจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ฐานดอกมุมตรงเช่นเดียวกัน ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ จบเส้นที่สองเริ่มเส้นที่สามหมุนฐานไปทางด้านซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านนอกสุดเพื่อนๆปล่อยออกมาเลย แล้วก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ จบเส้นที่สามเริ่มเส้นที่สี่หมุนฐานไปทางด้านซ้ายค่ะ และริบบิ้นเส้นที่สี่ก็ทำแบบเดิมเลยนะคะ เมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าตรงส่วนของมุมตรงกลางก็ยังดูไม่สวยนะคะ เราก็ดึงให้กระชับพร้อมกับ จัดระยะมุมกลีบให้ได้เท่ากันอีกครั้งค่ะ ค่อยๆดึงให้กระชับวนไปค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงกระชากแรงทีเดียวเลยจะทำให้ในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นยับดูไม่สวยค่ะ ค่อยๆดึงและจัดระยะมุมวนไปเรื่อยๆจนกว่าแนวเส้นริบบิ้นจะกระชับแล้วก็ได้มุมกลีบที่เท่ากันค่ะ และเมื่อได้มุมกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้านเลย จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นค่ะ เริ่มต้นการสอดนะคะ คู่ที่หนึ่งจะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนสอดลงมาด้านล่าง ในรอบนี้เพื่อนๆจะสอดพร้อมกันทีละสองเส้น หรือว่าจะสอดทีละเส้นก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความถนัด ปลายเส้นผูกแล้วดึงให้กระชับค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปคู่ที่สองทางด้านขวาสอดไปทางด้านซ้าย คู่ที่สามด้านล่างสอดขึ้นบนค่ะ สุดท้ายคู่ที่สี่ฝั่งซ้ายสอดไปขวาค่ะ เมื่อสอดครบแล้วดึงให้กระชับอีกครั้ง จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้ เราก็ตัดออกให้หมด โดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากฝั่งไหนก่อน ตรงนี้ก็ตามถนัดนะคะ ค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามแล้วก็น่ารักมากๆเลย ค่ะ เพื่อนๆท่านใดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ